สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ กับผมหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับ ทาง Channel YouTube ช่องนี้แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับ กับวันนี้เดี๋ยวพามาชมรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ ลูกค้าได้ออกแบบการตกแต่งเองนะครับ ที่ต้องการอยากให้รถของตัวเอง เป็นแนวทางแบบไหนก็สามารถออกแบบการตกแต่งเองได้ครับสำหรับคลิปนี้รถสวยๆคันนี้ก็เดี๋ยวไปชมกันฮะว่ารถการตกแต่งรถคันนี้ลูกค้าตกแต่ง ออกแบบแบบไหนนะฮะแต่ขอบอกได้เลยว่าก็คือจบตามโปรโมชั่นที่ลูกค้าเลือกนะครับสำหรับเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าอยู่แถวภาคตะวันออกนะครับทำงานอยู่แถวนิคมพัฒนานะครับจังหวัดระยอง อำเภอนิคมพัฒนาก็เป็นอีกหนึ่งอำเภอที่ผมไปส่งมอบ ลูกค้าหลายเคสแล้วลูกค้าก็ ทำเรื่องกับผมหลายคันเหมือนกันนะครับเคสนี้ลูกค้าก็ทำงานโรงงานอยู่ที่นิคมพัฒนานะครับ ก็ติดตามมาทางโซเชียลครับว่าที่ผมลงไว้ลงได้จริงไหมก็เลยลองทำเรื่องดูและสุดท้ายก็รับรถจบตามเงื่อนไขสำหรับเคสนี้วันที่รับมอบรถลูกค้าสะดวกที่จะเดินทางมา รับรถเองที่โชว์รูมนะครับกรณีที่เดินทางมารับรถก็จะมีค่าเดินทางมีค่าน้ำมันให้ลูกค้าไม่เกิน สามพัน บาทนะครับอย่างเคสนี้ลูกค้าก็อยู่ในเงื่อนไขที่เดินทางมารับเองนะครับก็ให้ สามพัน บาท ส่วนรายละเอียดการตกแต่งรถคันนี้ก็เดี๋ยวไปชมกันครับว่างานตกแต่งรถคันนี้ มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับและลูกค้าเลือกโปรโมชั่นไหนนะครับแล้วก็ไปชมบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์วันนั้นนะครับที่ลูกค้ามารับรถเองและลูกค้าตื่นเต้นมากนะที่จะได้ขับรถของตัวเองนะครับ เดี๋ยวไปชมนะกับการส่งมอบรถยนต์วันนี้ฮะที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งส่งมอบรถยนต์คันนี้ครับผม
สำหรับคันนี้นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นรุ่น CAB โฟร์ หนึ่งจุดเก้า LDA อีกหนึ่งคันนะครับที่ ลูกค้าจัดตามโปรโมชั่นแล้วก็ แต่งตามเงื่อนไขที่จัดให้ตามโปรนะฮะสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ชิ้นไหนที่ลูกค้าเพิ่มเติมจากโปรโมชั่นรับชมได้เลยนะฮะตรงนี้ เริ่มต้นด้วยเลยฮะโช้คอัพฝากระโปรงหน้านะครับสำหรับคันนี้ก็คือติดตั้งเป็นกระบอกสีแดงให้นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานได้จริงๆนะฮะตรงนี้ก็ เป็นอุปกรณ์ยอดฮิตสำหรับโปรโมชั่นนะครับ ส่วนล้อคันนี้ก็คือติดตั้งล้อ เอ็น ไฟว์ เอส อี นะครับ รัดด้วยยาง สองห้าห้าห้าสิบ นะครับนี่ฮะ สำหรับซีรีส์ยางแบบนี้ก็คือเพิ่มเงินจากโปรนะครับเพราะลูกค้าต้องการยางที่ค่อนข้าง หนากว่าโปรที่ให้นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ความพึงพอใจลูกค้านะครับ เพราะว่าลูกค้าเพิ่มเติมจากโปรโมชั่นเข้ามานะฮะตรงนี้ ส่วนด้านหน้าคือกดลงมาสองนิ้วนะครับ สเต็ปแบบนี้ก็คือจะเตี้ยนิดนึงนะครับ ก็อยู่ที่ความพึงพอใจลูกค้าอีกเช่นเดียวกันนะฮะตรงนี้ส่วนด้านหลังก็คือโหลดสามนิ้วนะครับ แล้วก็ใส่ซีรีส์ยางเท่ากับข้างหน้า สองห้าห้า ห้าสิบ เท่ากันนะครับนี่ฮะนี่คือทรงของรถคันนี้ ส่วนด้านท้าย ด้านท้ายก็มีการติดตั้งค้ำหลบป้ายนะครับแล้วก็มีการติดตั้งท่อซิ่ง อันนี้เรื่องงานออกคล้ายปลายไดสีนะฮะอันนี้ก็คือเป็น โปรอยู่แล้วนะครับสำหรับการตกแต่งครับสำหรับโปรล้อ N ไฟ แบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นทรงของรถคันนี้ก็ เป็นทรงยอดฮิตไปแล้วนะครับสำหรับฟิล์มคันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์มฟ้าใสฟิล์มซิ่งนะครับ อันนี้ก็อยู่ในโปรโมชั่นอีกเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ ส่วนด้านในก็มีการติดตั้งวัดบูทให้อีกหนึ่งตัวนะครับ
น้ำเกลือสามารถใช้ล้างตาได้แบบที่ผู้ชม
นี่ฮะ ก็เป็นตามโปรโมชั่นส่วนอุปกรณ์ชิ้น ที่อยู่ตรงนี้นะครับกระบะ liner ก็คือเพิ่มเติมจากโปรโมชั่นนะครับเพราะว่าลูกค้าเลือกโปรล้อ N ไฟ โปรล้อ N ไฟ จะไม่มีกระบะ liner นะครับแต่ลูกค้าคือ เอาไว้ใส่กันรอยอุปกรณ์ที่ถอดออกแบบนี้นะครับนี่ก็เดี๋ยวยังไง รอพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับที่ลูกค้าเดินทางมาจากนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับ เพื่อมารับรถของตัวเองวันนี้นะครับผม เดี๋ยวขอติดตามชมได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งวันนี้ครับ แต่จะมาแค่เสียงอย่างเดียวนะบลูทูธครับ อ่ะลองดู ลูกค้าเปิดบลูทูธรอได้เลยนะครับ อันนี้สูตร สูตรที่บ้านใช่ไหม มะนาว เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์ วันนี้นะครับลูกค้าเดินทางมาจากนิคมพัฒนานะครับเพื่อมารับรถของตัวเองครับนี่ฮะ ก็ เป็นรถที่แต่งได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการเป็นเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงเหมือนลูกค้าท่านนี้ก็ เช่นเคยครับแวะเข้ามาสอบถามทักทายได้เลยฮะก็ยินดีให้บริการนะครับเพราะว่าตอนนี้ใกล้ เข้ามาทุกทีนะฮะกับเทศกาลสงกรานต์นะฮะที่จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็พยายามเร่งรถให้ทันนะครับ ก็ยังไงก็ สนใจก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายได้เลยฮะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ